เลาะไป ลงไปกิน ลงไปอาบเอาดีๆ ดู คือสกปรกแท้เดี๋ยวนี้ ขี้ตมเต็มโตนึง ไปเร็ว ลงไปอาบเอาดีๆ พุ้นฝูงใหญ่มาแล้วพุ้น เสือฝูงใหญ่มาแล้วพุ้น ไป ไป ค่อยๆ เลาะไป เมือ ค่ำแล้ว กินให้มันอิ่มน้ำนะ เมือผัดอยากอีกเด้นั่น แซ่บอยู่บ่โต เอ้ย เอาแต่ขี้ตมมาใส่หมู่ จั่งใดจั่งมาทับขี้ตมใส่หมู่ ลากไป อันนี้ก็ได้ เอา ไป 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 ไปเลาะไป เลาะไป โต อันนี้คือยาวแท้ลูก คือบ่เอานี่ เออ นี่คือยาวแท้ คือบ่เอาวะ ย่างกายไปยังไงวะ บอกว่าให้ลงอาบน้ำหวา ดาว เป็นแต่จั่งบ่ลงอาบน้ำเดี๋ยวนี้ ขี้ตมเต็มโตหนึ่ง หึ ถ้าสมมุติกูแล่นไล่สู่กูมื่นลงน้ำให้เลอะอันนี้ กูก็เป๊ะแล้ว อะโตะ อะ ละโตะ ละโตะเอ้ย เออ อันเฮาเอาให้บ่เห็นเด้ กินไปนำ ลกไปนำ โอ้ย เพราะว่าอยากหยาดเอาเด้ เดี๋ยวนี้ให้ลูกกิน ห้อย เจ้าของตัวบักใหญ่หนึ่งหากินเอง ไปย่างไป ค่อยๆ กินไปเด้อ ฝูงใหญ่มาแล้วเด้อ มันสิไปซนกันเด้อ